ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในประเทศและก็ต่างประเทศที่ติดตามช่องอิสานบ้านน้อยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับพี่น้อง มื้อนี้มาติดตามครับ ลูกอ๊อดครับ มื้อวานนี้เอากบลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่ 30 ครับ <coughs> วันอาทิตย์ที่ 30 มื้อนี้เสาร์วันที่ 31 ครับ เสาร์วันจันทร์ที่ 31 นะครับ เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ 7 โมงนะครับ ผมเบิ่งนาฬิกาก่อนที่ผมสิอัดคลิปนี่ 7 โมง 18 นาทีครับพี่น้องนะครับ 7 โมง 18 นาที มาติดตามนำกันครับพี่น้อง นี่ สิให้พี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับ มันก็พอฟักแล้วครับ อันที่จริงนี่ <coughs> ถ้าอากาศดีๆครับ ฟักเบิดแล้วเด้อพี่น้อง อันหัวที่เดี๋ยวผมสิขยับให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ มีแต่ลูกอ๊อดเด้อครับนี่ เดี๋ยวผมสิขยับเบิ่ง นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่นะ นี่แบบนี้ครับ นี่ นี่ พอดีพอเขาฟักแล้วครับ เขาก็จะ <coughs> หลังจากที่เขาฟักแล้วเขาจะลอยหัวครับ คือแมงงองแงงนี่พี่น้องนะครับ เนื่องจากว่ามื้อวานนี้อากาศปิดอีหลีครับ อีหลีเลย อากาศปิดหมายความว่าบ่มีแดดแหมพี่น้องนะครับ แถมฝนตกอีกครับ มื้อวานนี้ฝนตกอีกนะครับ พี่น้องทักมาหลายๆคนนะครับว่า ลูกอ๊อดหลังจากที่เพาะแล้วมันคือตายว่าซั่นว่านะครับ มีหลายสาเหตุเด้อพี่น้องนะครับ สาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะน้ำนะครับ อันนี้หมายถึงลูกอ๊อดที่ฟักแล้วนะครับ กับสาเหตุที่สองอาจจะเป็นเพราะในส่วนของน้ำมันเสียเร็วแหมพี่น้อง น้ำมันเสียเร็วเกินนะครับ การเสียเร็วเนี่ย นี่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ ไข่ที่มันบ่ฟักครับ พี่น้องเห็นบ่เป็นจุ่มใหญ่ๆนะครับ นี่คือความร้อนบ่ถึงนะครับ นี่ความร้อนบ่ถึงครับ แล้วมันบ่ฟักครับ มันเกือบฟักแล้วเด้ แต่ว่าความร้อนบ่ถึงพี่น้องนี่นะครับ วิธีการถ้าพี่น้องมีหม่องเอาไข่ออกนะครับ หรือว่าใช้สายยางดูดออกก็ได้ครับ ดูดออก ดูดหม่องที่เป็นไข่ที่มันบ่ฟักเนี่ยออกนะครับ สาเหตุที่ไข่บ่ฟักมีหลายอย่างครับ หนึ่งคืออุณหภูมิบ่ถึง สองคือกบนะครับ <coughs> คือไข่เขาเบ่งเร็วเกินนะครับ ก่อนที่มีการผสมของน้ำเชื้อนะครับ จากตัวผู้นะครับ ก็เฮ็ดให้ไข่มันบ่เพาะนะครับ หรือเว้าง่ายๆก็คือบ่ผสมนั่นเองนะครับ โดยปกตินี่กบนี่จะผสมนะครับ ผสมพันธุ์โดยการปฏิสนธินอกนะครับ ภายนอกนะครับ หมายความว่าตัวแม่นี่เบ่งไข่ออกมา ตัวผู้ก็สิปล่อยน้ำเชื้อใส่นะครับ ที่พี่น้องเห็นตามอยู่ในท่งไฮ่ท่งนาแหละครับ ไข่ที่มันลอยอยู่นั่นแหละครับ นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ <coughs> โอ้ คันคอพี่น้อง เพียงแต่ตัวนี้อาจจะนะครับ ด้วยอากาศนำ มื้อนี้ก็ฟ้าปิดเลยพี่น้องนะครับ จารย์บอยเอากบลงปุ๊บฟ้าปิดเลยครับ นี่ แต่ว่าก็หลายครับพี่น้องถือว่าหลายครับ เบิ่งเด้อครับ ตัวน้อยๆแน่ๆนี่แหละครับ หลังจากนี้ไปนะครับ 3 ถึง 4 มื้อบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยพี่น้องปล่อยไว้จังซี่แหละครับ <coughs> โอ้ขออภัยเด้อพี่น้อง คันคอไหม นะครับอากาศบ่ค่อยดี หลังจากนี้ไปนะครับ3 ถึง 4 มื้อหรือ5 มื้อก็ได้พี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้นครับแต่ว่าพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าแดดร้อนแห้งก็มุงซอยแหน่หน่อยนึงครับ มุงซอยอย่าให้มันร้อนแห้งหลาย นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมบ่ได้เพิ่มน้ำเลยครับนี่ลดแต่น้ำลงซื่อ แล้วก็บ่ได้ลดน้ำซอย นะครับลดน้ำลงเลย นะครับตอนนี้คืออย่าเพิ่งไปเพิ่มน้ำเลยพี่น้อง เพราะว่าลูกอ๊อดเขายังบอบบางอยู่ครับ ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้องอยู่ซ้ำนี้ก่อน นะครับรอจนกว่าพุ่นละ4 ถึง 5 มื้อครับพี่น้องหลังจากนั้น นะครับ ให้เขากิน เนี่ยพวกที่ไข่ที่บ่ฟักเนี่ยพี่น้องหรือว่าที่เป็นเขาเอิ้นว่าไข่แดงอยู่ในโตเขาเนี่ยเขากินแล้วนะครับ เขาก็จะมีความแข็งแรง นะครับกับอีกวิธีหนึ่งคือพวกลูกอ๊อดมันเป็น สัตว์ที่กินเนื้ออยู่แล้วนะครับเขาก็จะตามกินพวกเนื้อ ไข่ที่บ่ฟักเนี่ยครับเขากินให้เบิดนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาถ้ากินบ่เบิดน้ำสิเน่าเด้อพี่น้อง พี่น้องต้องหมั่นเบิ่งแหน่เด้อครับ นี่ ต้องหมั่นเบิ่งแหน่ นะครับหลังจากนี้ไป วันที่4หรือวันที่5จะเริ่มให้อาหารมื้อแรก นะครับจารย์บอยบ่เคยให้ไข่แดงเลยพี่น้องนะครับให้หัวอาหารลูกอ๊อดเลยครับ เป็นหัวอาหารลูกอ๊อดเลยนะครับพี่น้องสนใจ หัวอาหารก็ ติดต่อได้ครับ ในลิงก์เด้อที่ผมสิเอาลิงก์ห้อยลงในคลิปนี่แหละครับพี่น้องนะครับ หัวอาหารลูกอ๊อดครับ เนี่ยพี่น้อง จารย์บอยเอาลงมื้อวานนี่ครับ วันที่30นะครับเอาลง10จารย์บอยลง12โตครับตัวแม่12โต นะครับตัวผู้14โตครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าจารย์บอย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อว่ามันอยู่จังใดนะครับขออภัยเด้อพี่น้อง ขยับกล้องหน่อยนึงครับ โอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิขยับให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พอขยับปุ๊บเขาจะดิ้นเลยพี่น้องเบิ่งเด้อเห็นปะ นี่แหละครับนี่ เขาจะดิ้นนะครับจะลอยนี่ครับลูกอ๊อดมือหนึงเด้อพี่น้องครับมือหนึง นะครับ มื้อวานพอดีผมจิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแหละครับตอนมันเพาะนะครับ แต่ว่ามันฝนไหมพี่น้องฝนลงครับเนี่ยน้ำที่มันสูงขึ้นนี่ย้อนว่าฝนลงเลย ผมปล่อยลงหลายเติบครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง นะครับ 60-70% ครับที่ฝัก นะครับก็ ฝากพี่ฝากน้องเนาะที่ติดตามมารับชมใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยเด้อครับ พี่น้องก็ได้นะครับ อย่าสิเลื่อนผ่านซื่อๆครับ เห็นคลิปแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์บอยได้ถ่ายทำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จั่งติดตามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ บ่อนี้เป็นบ่อของอาจารย์บอยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิไปติดตามอีกบ่อหนึ่งครับ ซึ่งทีมงานนะครับได้เพาะไว้คือกันครับ ตัวนั้นเอาลง 10 คู่คือกันครับพี่น้อง จั่งไปติดตามกัน คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ